สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel มีของก็ต้องลอง ก้องธรณีไม่หวั่นพร้อมวัดฝีมือ อัสลามจอน ดาวรุ่งมาแรง ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 ก้องธรณี ส.สมหมาย มวยซ้ายดุดัน เจ้าของตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับ 4 ของ Ranking ONE มวยไทยรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์ ตอบรับคำท้าของอัสลามจอน ออดิคอฟ กำปั้นไร้พ่ายวัย 21 ปีจากอุซเบกิสถาน ที่เรียกร้องอยากวัดฝีมือกับตน หลังเพิ่งได้รับสัญญา ONE จากเวที ONE ลุมพินีเป็นคนล่าสุด อัสลามจอนเพิ่งเลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นนักกีฬา ONE เต็มตัวจากผลงานชนะ 8 ไฟต์รวด ได้ประกาศบนเวทีหลังเอาชนะน็อกยก 3 เพชรสุขุมวิท บอยบางนา ในศึก ONE ลุมพินี 114 เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา ว่าอยากเจอคู่ชกที่อยู่ในแรงกิ้งอย่างก้องธรณี ซึ่งทางกำปั้นจากเมืองมะขามหวานก็พร้อมตอบรับทันที ตอนที่ผมได้ยินว่าอัสลามจอนอยากชกด้วย ทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่า อยากขึ้นสังเวียนมากทันที ตอนนี้ผมอยากชกแล้ว พร้อมต้อนรับน้องใหม่ขึ้นมาสู้ใน ONE ใหญ่ ถ้าได้เจอกับผมพร้อมเต็มที่ครับ นอกจากนี้ก้องธรณีที่ไฟต์ล่าสุดเพิ่งแพ้คะแนนน้องโอฮาม่ามวยไทย ยังได้เอ่ยปากชมความยอดเยี่ยมของอัสลามจอน ว่าเป็นดาวรุ่งไฟแรงที่น่าจับตา แต่ถ้าต้องมาเจอกับตนบนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ ฟอร์มของอัสลามจอนถือว่าดีมาก เอาชนะมาตลอดเลย ล่าสุดที่เขาเจอกับเพชรสุขุมวิทก็ชกได้พริ้วตามสไตล์ถนัดอยู่แล้ว เขาเป็นนักมวยที่หลบหลีกได้ดี แต่ถ้าต้องมาเจอกับผม ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเหมือนกัน ต้องลองไปวัดกันดูบนเวทีครับ ร่วมลุ้นกันว่าไฟต์ระหว่างก้องธรณีกับอัสลามจอนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แฟนๆ สามารถติดตามข่าวสารความคืบหน้าของ ONE ได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ